กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง เศรษฐีตีนแมว เรื่องมีอยู่ว่า อุบาสกผู้หนึ่งไปฟังธรรมที่วัดเชตวันในกรุงสาวัตถี ได้ยินพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บุคคลบางคนให้ทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไป เขาก็ย่อมได้รับแต่โภคสมบัติ แต่ไม่ได้รับบริวารสมบัติในที่ที่เขาไปเกิด ส่วนคนบางคนตนเองไม่ให้ทาน แต่เที่ยวชักชวนคนอื่นให้ทาน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไป เขาก็ย่อมได้รับแต่บริวารสมบัติ แต่ไม่ได้รับโภคสมบัติในที่ที่เขาไปเกิด ส่วนบางคนตนเองให้ทาน ทั้งยังชักชวนคนอื่นให้ทานด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายไป เขาก็ได้รับทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่เขาไปเกิด อุบาสกผู้นี้เป็นบัณฑิต ได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็คิดจะทำบุญให้ได้ผลครบ ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติ เขาจึงเข้าไปกราบทูลขอถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหมดในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าก็รับคำอาราธนา อุบาสกนั้นจึงได้เที่ยวป่าวร้องไปตามชาวบ้าน ร้านตลาดทั้งหลาย ชักชวนให้บริจาคข้าวสารและของต่างๆ เพื่อนำมาประกอบอาหารถวาย ก็ได้รับสิ่งของต่างๆมากมาย มากบ้างน้อยบ้างตามฐานะของผู้บริจาค อุบาสกท่านนั้นเที่ยวป่าวร้องไปอย่างนี้ จนมาถึงร้านค้าของเศรษฐีท่านหนึ่ง ท่านเศรษฐีเกิดไม่ชอบใจที่เห็นอุบาสกเที่ยวป่าวร้องไปอย่างนั้น ท่านคิดว่าอุบาสกคนนี้เมื่อไม่สามารถถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งวัดเชตวันได้ ก็ควรจะถวายตามกำลังตน ไม่ควรจะเที่ยวชักชวนคนอื่นเขาไปทั่วอย่างนี้ เพราะเหตุที่คิดอย่างนี้ แม้ท่านจะทำก็ทำด้วยความไม่เต็มใจ ได้หยิบของให้เพียงอย่างละนิดละหน่อย คือใช้นิ้วสามนิ้วหยิบ ของนั้นจะหยิบได้สักเท่าไหร่ เวลาให้น้ำผึ้งน้ำอ้อยก็ให้เพียงไม่กี่หยด เพราะเหตุที่ท่านมือเบามาก หยิบของให้ทานเพียงนิดหน่อย คนทั้งหลายก็เลยตั้งชื่อให้ท่านว่า เศรษฐีตีนแมว เป็นการเปรียบเทียบความเบาของมือท่านกับความเบาของเท้าแมว อุบาสกนั้นเป็นคนฉลาด เมื่อรับของจากท่านเศรษฐีไป จึงแยกเอาไว้ต่างหาก ไม่ได้รวมกับของตนที่รับมาจากผู้อื่น เศรษฐีจึงคิดว่า อุบาสกนี้คงจะเอาเรื่องของเราไปเที่ยวประจานเป็นแน่ เมื่อคิดอย่างนี้จึงให้คนรับใช้ติดตามไปดู คนรับใช้ได้เห็นว่าอุบาสกนั้นนำเอาของของท่านเศรษฐีไปแบ่งใส่ลงในหม้อที่หุงต้มอาหารนั้นหม้อละนิด อย่างข้าวสารก็ใส่ลงในหม้อละเมล็ดสองเมล็ดเพื่อให้ทั่วถึง พร้อมกับกล่าวให้พรท่านเศรษฐีด้วยว่า ขอให้ทานของท่านเศรษฐีจงมีผลมาก คนรับใช้ก็นำความมาบอกนาย ท่านเศรษฐีก็คิดอีกว่า วันนี้เขายังไม่ประจานเรา พรุ่งนี้เวลานำอาหารไปถวายพระที่วัดเชตวัน เขาคงประจานเรา ถ้าเขาประจานเรา เราจะฆ่าเสีย ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงเหน็บกริชซ่อนไว้ แล้วไปที่วัดเชตวัน ในเวลาที่อุบาสกและชาวเมือง ช่วยกันอังคาสเลี้ยงดูพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ เมื่อช่วยกันถวายภัตตาหารแล้ว อุบาสกผู้นั้นได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้เที่ยวชักชวนมหาชนให้ถวายทานนี้ ขอให้คนทั้งหลายผู้ที่ข้าพระองค์ชักชวนแล้ว บริจาคแล้ว ทั้งผู้บริจาคของมาก ทั้งผู้บริจาคของน้อย จงได้รับผลมากทุกคนเถิด ท่านเศรษฐีได้ยินแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ กลัวอุบาสกจะประกาศว่า ท่านเศรษฐีให้ของเพียงหยิบมือเดียว คิดอีกว่าถ้าอุบาสกเอ่ยชื่อเรา เราจะแทงให้ตาย แต่อุบาสกนั้นกลับกราบทูลว่า แม้ผู้ที่บริจาคของเพียงหยิบมือเดียว ทานของผู้นั้นก็จงมีผลมากเถิด ท่านเศรษฐีได้ฟังดังนั้นแล้วก็ได้สติ คิดเสียใจว่า เราได้คิดร้ายล่วงเกินอุบาสกท่านนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่อุบาสกท่านนี้เป็นคนดีเหลือเกิน ถ้าเราไม่ขอโทษเขา เราก็เห็นจะได้รับกรรมหนัก เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ท่านเศรษฐีจึงไปหมอบแทบเท้าของอุบาสกนั้น เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พร้อมทั้งขอโทษ อุบาสกก็ยกโทษให้ พระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นกิริยาอาการของท่านเศรษฐีอย่างนั้น ก็ตรัสถามขึ้น เมื่อทราบแล้วจึงตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าบุญแล้ว ใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญนี้เล็กน้อย ทานที่บุคคลถวายแล้วแก่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเช่นนี้ ไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญนี้เล็กน้อย คนที่ฉลาดทำบุญอยู่ ย่อมเต็มด้วยบุญ เหมือนหม้อน้ำที่เปิดปากไว้ ย่อมเต็มด้วยน้ำฉันนั้น ในตอนท้ายพระพุทธองค์ตรัสพระคาถาว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญเล็กน้อยว่าจะไม่มาถึง แม้หม้อน้ำก็ยังเต็มด้วยหยดน้ำที่ตกลงมาฉันใด ผู้ฉลาดเมื่อสะสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ก็ย่อมเต็มด้วยบุญฉันนั้น ท่านเศรษฐีได้ฟังแล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ประกอบไปด้วยประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้าเราหมั่นฟังอยู่เสมอและฟังด้วยความตั้งใจ ก็ย่อมได้รับปัญญาดั่งเศรษฐีนี้เป็นตัวอย่าง จากเรื่องของท่านเศรษฐีผู้นี้ทำให้ทราบว่าการให้ทานนั้นเป็นเหตุให้ได้รับทั้งโภคสมบัติ การชักชวนผู้อื่นให้ทานนั้นเป็นเหตุให้ได้รับบริวารสมบัติในที่ที่ตนไปเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อใครเขาทำบุญ หรือใครชักชวนใครทำบุญ ก็อย่าได้ขัดขวางห้ามปรามเขา เพราะการทำเช่นนี้เป็นบาป เป็นการทำลายประโยชน์ของบุคคลถึง3ฝ่ายคือ ตนเองเกิดอกุศลจิตก่อนหนึ่ง ทำลายลาภของผู้ได้รับหนึ่ง ทำลายบุญของผู้ให้หนึ่ง และจากเรื่องนี้ทำให้เห็นชัดว่า สังฆทานนั้นมีผลมากและมีอานิสงส์มาก การที่กิเลสคือความตระหนี่ได้ถูกขัดเกลาออกไป ทำให้จิตใจที่หนาอยู่ด้วยกิเลสนั้นเบาบางลงไปได้ชั่วขณะ นี่แหละคืออานิสงส์ที่แท้จริงของบุญ ยิ่งกิเลสถูกขัดเกลาได้มากเท่าไร ทานของผู้ให้นั้นก็มีอานิสงส์มากขึ้นเท่านั้น
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ